เรื่องผีสักเรื่อง
เรื่องผีครับผม ขอเรื่องผีครับ
ก่อนไปก่อนไปนะ
ขอซาวนด์แบบหลอนที่สุดเท่าที่
ใครใครใคร
ไลฟ์นี้เคยมีมา
ใครเปิดสัตว์เดี๋ยว
โอเคเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสำหรับเป็นทีมงาน
ผมจะเศร้าเศร้าไว้ดิ
ทีมงานกลุ่มหนึ่งแล้วกัน เขามี เหมือนมีภารกิจจะต้องไปถ่ายทำรายการรายการหนึ่งที่
อือฮึ
ครับ
จังหวัดหนึ่ง
อืม
แล้วก็บังเอิญเหลือเกินครับว่า
ครับ
งบมันน้อย แล้วก็ไม่มีใครที่สามารถจะ
อืม
ใช้คำว่าไงอะ
จ่ายจ่ายจ่ายราคาแพงเหรอออกตังค์
จะ ไม่เชิง เขาจะ เขาไม่มีที่พักให้ ไม่ได้จองโรงแรมให้
อ๋อ
ไม่ได้อะไรให้ ก็เลยจำเป็นจะต้องไปหาที่พักกันเอง
อืม
แล้วก็ได้ข่าวมาจาก อ่า คนรู้จักเหมือนให้ เออ มึงโทรไปจองให้หน่อยแล้วกัน มีแถวไหน แถวนี้มีอะไรบ้าง อา เขาก็ เออ รู้จักที่หนึ่ง เคยอยู่นานแล้วเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขา เขายัง เขายังมีห้องให้เช่า หรืออะไรหรือเปล่า
อือฮึ
ปรากฏว่า อะ ก็ได้ ก็โทรไป ก็ เออ มี ๆ ๆ เนี่ยไปซอยนั้น ซอยนี้ ซอยนี้
ครับ
อะ ทีนี้เขาก็เดินทางกันไป ต้องเล่าก่อนว่า คณะเดินทางเนี่ยมีแค่ สอง คนเท่านั้น เหมือนกับว่าเดี๋ยวเขาจะไปดูงาน
อืม
ไปคุยงานก่อน แล้วก็จะมีทีมงานตามมาในอีกวันหนึ่ง
ครับ
อะ ทีนี้เขาก็ไปครับ ไอ้ที่พักที่เขาโทรไปอะ มันไม่ มันไม่มี มันเต็ม
อ๋อ
อา ดังนั้นเขาก็เลย สอง คนก็เลยตัดสินใจ อะ เดี๋ยวหาเอาแถวนี้แล้วกัน แล้วเขาก็หาไปหลายที่ครับ ไม่มีที่ไหนว่างเลย เพราะมันเป็นช่วงไฮซีซัน
อืม
ตอนนั้นก็เป็นเวลาเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว เจอซอยซอยเนี้ย เหมือนกับมีป้ายอยู่ว่ามีแบบว่ามีเป็นห้องเช่า เหมือนเป็น Hostel หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เช่ารายวัน อะ ก็ อะ ก็เลยเดินเข้าไปในซอย ต้องอธิบายลักษณะซอยแบบนี้ครับ เหมือนกับว่าด้านซ้ายให้ลองนึกภาพเป็นกำแพงสูง ๆ ของโรงงานโรงงานหนึ่งแล้วกัน
อ่าฮะ ครับผม
ส่วนด้านขวาจะเป็นคล้าย ๆ บ้านทาวน์เฮาส์ ก็จะมีหลาย ๆ หลัง แต่ว่ามันเงียบมาก มันเหมือนไม่มีคนอยู่เลย และทีนี้เดินมากลางซอยครับ
อืม ครับ
ถึงกลางซอยจะมีสะพานข้ามแบบคูน้ำเล็กๆ
อืม
อะ เขาก็ เขาก็กำลังจะเดินข้ามไป แล้วปรากฏว่าเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
ยืนอยู่ตรงกลางสะพาน
ครับ
แต่ก็ด้วยความที่ง่วงและหาที่พัก เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำงานเช้า ก็เลยไม่ได้ใส่ใจ ก็เลยเดินต่อไป พอเดินต่อไปอีกสักพักหนึ่งครับ เจอกับ เหมือนกับเป็นคนแก่ๆ
อืม
เออ เขากำลังเดินเหมือนกับว่าเดิน เดินจะไปที่สะพานน่ะ แต่เดินแบบง่อกแง่ก ๆ นึกภาพคนแก่ออกไหม?
อือฮึ
ครับ ๆเดินแบบหลังค่อมๆ
อาก็จะเดินง่อกแง่ก ๆอา
หน่อย
ๆ ก็เดินไป
อา
ด้วยความที่
<clears throat>
ไอ้ สอง คนเนี้ยเขาก็ไม่แน่ใจแล้วข้างในมันจะมีที่พักจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันดูซอยมันไม่น่ามีคนอยู่ก็เลยถาม "ยาย ๆ ๆ ข้างในเนี่ยมันมีห้องพัก ห้องเช่า ห้องอะไรไหม?" ปรากฏว่ายายก็ "เออ ๆ มี น้องเนี่ยเข้าไปดูน่ะ อยู่ท้ายซอยนู่นน่ะ" อะ สอง คนนี้ก็ อะ ชื้นใจแล้ว อะ ทีนี้เข้าไปแล้ว เดินเข้าไป เดินเข้าไปครับ ปรากฏว่ามีที่พักอยู่จริง ๆ แต่เหมือนแบบไม่ ไม่ค่อยมีคนน่ะ แล้วก็มีคนที่อยู่ ณ ที่นั้นก็คือเหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็น อ่า ลูกจ้าง แล้วก็นั่งรอที่เคาน์เตอร์
พนักงานพนักงาน
อา ๆ ๆ เรียกพนักงานแล้วกัน
ใช่
เออ ดูดีขึ้นเนาะ พนักงานรอครับ ทีนี้ก็ อา เนี่ยพี่มีที่พักไหมอะ โอ้โฮ ตอนนี้แบบ คือเหนื่อยมากแล้วอะ ยังไงก็พัก คือสภาพมันดูไม่น่าพักเลยอะ แต่ว่ายังไงก็ต้องอยู่แล้วล่ะ เพราะว่ามันดึกแล้ว มันไม่ไหวแล้ว มันเหนื่อยแล้ว ก็บอก "พี่ มีไหม?" "มี ๆ ๆ มี มีอยู่ห้องหนึ่ง ตอนนี้เหลืออยู่ห้องหนึ่ง" ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าไม่มีนะไอ้สัตว์ นึกภาพออก ไม่น่า ไม่น่าแม้แต่กระทั่งมีคน แต่มึงบอกว่าเหลืออยู่ห้องหนึ่งด้วย
อือฮึ
แล้วก็ถามต่อว่า "พี่จะพักจริง ๆ เหรอ?"
อืม
อืมไม่แน่ใจ
นี่ก็ไม่ได้ใส่ใจ ด้วยความ ด้วยความที่เหนื่อยแล้วอะ มันต้องนอนแล้วอะ อะ
ครับ
"ครับ เนี่ยมา สอง คนเนี่ย เดี๋ยวผมเอาแค่ เอาแค่นอนได้พอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็เดินทางแล้ว
อืม
" ปรากฏว่า อะ เข้าไปในห้อง ห้องจะอยู่ชั้นแรกเลย ในสุด เดิน ๆ ๆ ไป เปิดประตูภาพที่เห็นคือเป็นเตียงก็ไม่เก่าเท่าไร แต่เหมือนไม่ค่อยมีใครใช้
ครับ
ถัดจากเตียงครับเป็นหน้าต่าง ซึ่งมันเหมือนลักษณะไม่มีม่านอะ นึกออกไหม?
อืม ครับ
ไม่มีม่าน แล้วทีนี้ เออ นั่นแหละ แล้วก็ฟืด ๆ ๆ นะครับ <chuckles>
ไก่
ม่าน
ไก่
ไก่คืออะไรวะ?
คุณเอาไก่มาทำไม ฮะ ผมกำลังกลัวเลยเนี่ย ฮะ
คือผมขอโทษ
คุณ
มันไม่
เมื่อกี้ผมเห็นไข่อยู่ในรังแล้วผมปาเล่นแล้วมันเกิดพอดี
มันมีม่าน อ๋อ อะ ทีนี้ก็เป็น
อืม
เป็น อะ ถึงไหนแล้ววะ ก็ไปพัก ก็ตัดสินใจพัก ก็ ก็ดูห้องมันแปลก ๆ อะ อะ เขาก็ล้างหน้าล้างตากันไปนอน ทีนี้เขาก็ เขาก็มองไปตรงม่าน เขาก็เห็นมันมี มันมีเหมือนกับว่าเป็นเสา เอ่อ เป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันจะต้องใส่ ใส่เสา ใส่ม่านอะ นึกออกไหม?
อือฮึอือฮึ
อ๋อ ไอ้กาไก่เหรอครับ?
เออ นั่นแหละกาไก่ ถุย แต่ปรากฏว่ามันเหมือนกับว่าม่านอะมันโดนเอาลง จริง ๆ อะก่อนหน้าเนี้ยมันน่าจะมีม่านแหละ
อืม
แต่ม่านมันไม่รู้ไปไหน อะ ก็ไม่ได้ใส่ใจ
ครับ
ทีนี้เขาก็นอนไป ปรากฏว่าเพื่อนเขาครับ อย่างที่บอกเขามากัน สอง คน เพื่อนเขาก็ดูแบบ ดูแบบนอนคลุมโปงอะ นึกออกไหม
อือ ๆ ๆ
นอนคลุมโปง แล้วก็แบบกลัว ๆ ไม่รู้ว่าอะไร เป็นอะไร ก็พยายามจะ จะไปสะกิดเรียก แต่ปรากฏว่าภาพที่เขาเห็น ภาพที่เขาเห็นมันไม่ใช่ คือ คือนึกภาพออกไหมว่า อะ สมมุติ สมมุติเรานอน แล้วก็เราก็หงาย แหงนหน้าขึ้นไปมองเพดาน แล้วก็
อือฮึ
เพื่อนน่ะจะนอนอยู่ทางขวา
อ่าอ่าอ่า
อะ ทีนี้ก็มองไปทางขวาเห็นเพื่อนนอนแบบคลุมโปงอยู่ ก็งงว่ามันคืออะไร
ครับ
สักพักหนึ่งเขาเห็นเหมือนเป็นเงาครับผ่านหน้าต่าง เพราะว่ามันไม่มีม่านนี่
อืม
ถูกไหม เหมือนมีเงาแบบมันพาดไปตรงประตูห้อง
ครับ
เหมือนมีคนยืนอยู่ เขาก็เลยหันไปดู ไม่มีอะไร นึกว่า เอ๊ะ มันเป็นต้นมงต้นไม้อะไรหรือเปล่า ทีนี้หันมาจะดูเพื่อนครับ ภาพที่เห็นเพื่อนเนี่ยนอนปกติคลุมโปง แต่ว่าข้างบนน่ะ มีเท้าห้อยอยู่ อยู่บริเวณหน้าของเพื่อน
อืม
นึกภาพออกไหม
ครับ
เหมือนลอยอยู่ ทีนี้เขาก็แหงนหน้าขึ้นไปครับ ปรากฏว่าภาพที่เห็นเป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่ง
ผูกคอตายหรือเปล่าครับ?
ผูกคอตายอยู่
โอ้ย
อืม อืม
ทีนี้เขาก็กลัว ด้วยความที่เขากลัวเขาก็เลย ชิบหายแล้ว จะปลุกเพื่อนก็ไม่กล้า เขาก็เลย คุณนึกภาพออกไหม พยายามจะแถด ๆ กระแทด ๆ ลงจากเตียงอะ คุณนึกภาพออกไหม เออ
อืม
ครับ
แถด ๆ ๆ ๆ ลงจากเตียงมา พอเขาลงมาจากเตียงเท่านั้นครับ ภาพที่เขาเห็นคืออะไรรู้เปล่า? เพื่อนเขาครับ
ครับ
นอนอยู่ใต้เตียง
หือ
แล้วก็ คุณนึกภาพว่า นอนอยู่ใต้เตียง แล้วก็พยายามกวักมือเรียกเพื่อนอะ "มึง ๆ ๆ" นี่เขา เหมือนเพื่อนอะเจอก่อนแล้ว
ครับ
แต่ว่าไอ้คนที่อยู่บนเตียงอะไม่ใช่เพื่อนเขา ทีนี้ครับ สอง คนนั้นเห็นเท่านั้นแหละ รีบวิ่งออกจาก
ได้กล้าได้
ที่พัก วิ่งเลยแบบมี
ครับ
สอง คนแล้วนี่อยู่กับเพื่อนแล้ว วิ่ง ๆ ๆ ๆ วิ่งครับ วิ่งออกไปจนถึงสะพาน ไปเจอยายคนเดิม เขาก็รีบโวยว่า "ยาย ยาย ยาย ผมเนี่ยไปเจออย่างงั้นอย่างงี้มา" ภาพที่เห็นครับ ยายคนนั้น คือเป็นภาพ ส สภาพของคนที่จมน้ำและอืด
ครับ
โอ้ my god
แล้วก็พยายามจะเอามือมาจับเขา เขาบอกว่าตอนที่ ตอน ห เกิดเหตุการณ์นั้น คือเขาหลับไปแล้ว คือภาพตัด ภาพตัดไปแล้ว แล้วจนมารุ่งสางครับ คนแถวนั้นมา "เฮ้ย อ้าว มานอนอะไรในนี้เนี่ย แถวนี้มันไม่มีใครอยู่นะ ทำไมไม่ไปนอนดี
อือๆ
ๆ" ว่างี้
ครับ
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเจออย่างงั้น อย่างงี้ ๆ ๆ ๆ ปรากฏว่าเรื่องราวทั้งหมดครับ เจ้าของหอตรงนั้นน่ะ เจ้าของที่พักตรงนั้นน่ะ ทะเลาะกับผัว
ครับ
ผัวเมาแล้วตี ตี แล้วก็ไปมีคนอื่น ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็เลยผูกคอตาย
โอ้
และผัวคนนั้นกลับมาก็ทำใจไม่ได้ ใช้อากะ เอาปืนครับยิงตัวเองตาย ณ เตียง ตรงที่เมียเขาอยู่
อื้อฮือ
อือหือ
แล้วยังไม่จบเท่านั้นครับ ยายที่เห็นน่ะ
ครับ
ยายคนนั้นครับเป็นแม่ของผู้หญิงคนนี้
โอ้โห
ครับ
ที่ก็อาการซึมเศร้าหลังจากนั้นเขาก็เลยเดินมากระโดดน้ำตาย
ตรงคลองที่มี
ตรงคลองนั้นที่อยู่กลาง
ที่มีไม้
กลางซอย
ที่ ที่มีสะพานเล็ก ๆ อยู่ใช่ไหมครับ?
ถูกต้องครับและ
เจอ เขาเรียกเขาเรียกว่าเจอกันเป็นครอบครัว
และที่สำคัญกว่านั้น คือท้ายซอยอย่างที่บอกมันมีกำแพงสูง ๆ ถูกไหม
อือหือ
ตรงนั้นมีสเปรย์พ่นอยู่ครับ บอกว่าซอยนี้ผีดุ
อือหือ
เย็ดแม่
ปรบมือปรบมือ
ปรากฏว่า
ปรบมือให้กับเรื่องเล่านี้
ต้องขออภัยในความแบบ คลาดเคลื่อนเพราะว่าได้ยินมาสักพักแล้วเรื่องนี้
เช้าเลย เช้าพอดีเลย รุ่งสางพอดี รุ่งสางพอดี
เราไปพายเรือกันดีกว่าเราไปพายเรือกันดีกว่า
ไปทุกคน อ่า ส่วนเรื่องเล่าของคนอื่นนั้นจะเป็นยังไง ต้องรอติดตาม stream หน้าล่ะ เพราะว่าหมดเวลาแล้วนั่นเองนะครับผม
ได้ครับ
ทุกคนที่เหลือก็อย่าลืมไปทำการบ้านมาด้วยนะครับผม